ตั้งแต่มีอารยธรรมมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกเราก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาแล้วมากมายและยังคงไว้ซึ่งตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่นและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ7สิ่งมหัศจรรย์จากโลกยุคโบราณที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 7 ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียนี้ตั้งอยู่บนเกาะฟาลอสใกล้กับเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์มันถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 270 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นรัชสมัยของฟาโรห์ปโตเลมีที่ 2 มันคือประภาคารที่คอยให้แสงสว่างแก่แม่น้ำไนล์มันถูกสร้างขึ้นมาจากหินอ่อนสีขาวที่มีการแกะสลักอย่างสวยงามซึ่งจากบันทึกและการประเมินพบว่าพวกเขาน่าจะใช้เวลาก่อสร้างประมาณ 20 ปีและมีความสูงอยู่ที่ราวๆ 103-118 เมตรโดยได้มีการแบ่งออกเป็น 3 ชั้นชั้นแรกเป็นฐานสี่เหลี่ยมชั้นที่ 2 เป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมส่วนชั้นบนสุดนั้นเป็นทรงกระบอกประภาคารแห่งนี้ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่นานนับพันปีจนในช่วงปี 956 ถึงปี 1323 มันก็ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวถึง 3 ครั้งจนทำให้เกิดความเสียหายเป็นอย่างมากและพังทลายลงไปในที่สุด อันดับที่ 6 เทวรูปโคโลซัสแห่งโรส เทวรูปโคโลซัสแห่งโรสคือประติมากรรมสำริดขนาดมหึมาที่เป็นรูปโฉมของเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่มีชื่อว่าเฮลิออสถูกสร้างขึ้นมาในช่วง 292-280 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวของเกาะโรสด้วยความสูงประมาณ 33 เมตรถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงออกถึงชัยชนะที่โรสมีต่อไซปรัสจากนั้น 226 ปีก่อนคริสตกาลหรือ 54 ปีหลังจากที่สร้างเสร็จก็ได้มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบริเวณเกาะโรสจึงทำให้ประติมากรรมนี้พังทลายลงมาจากนั้น 100 ปีผ่านไปชาวอาหรับก็เข้ามารุกรานพื้นที่บริเวณนี้และมีการนำซากโลหะที่พังทลายไปขายจนหมดสิ้นจนทำให้นักโบราณคดีในปัจจุบันไม่สามารถระบุรายละเอียดที่แน่นอนของประติมากรรมนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นประติมากรรมเทพเฮลิออสนี้เป็นแบบเปลือยกายหรือว่าเป็นแบบใส่เสื้อผ้าท่าทางการยืนเป็นแบบคล่อมปากอ่าวหรือว่ายืนด้วยท่าทางธรรมดาเหมือนกับรูปปั้นทั่วไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงต้องรอคอยการศึกษาและการพิสูจน์ทางโบราณคดีต่อไป อันดับที่ 5 สุสานฮาลิคานัสเซส นี่คือสุสานขนาดใหญ่ของกษัตริย์โมโซลุสแห่งลิเซียในเอเชียไมเนอร์ซึ่งเป็นพื้นที่ของเมืองโบดรัมในประเทศตุรกีในปัจจุบันโดยสุสานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 353 ถึง 350 ปีก่อนคริสตกาลสร้างตามพระราชดำริของพระราชินีอาร์เทมิเซียเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแก่พระสวามีซึ่งก็คือกษัตริย์โมโซลุสโดยสุสานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากหินอ่อนสีขาวมีความสูงประมาณ 42 เมตรและบนยอดของสุสานก็มีการแกะสลักหินอ่อนเป็นรูปราชรถที่มีกษัตริย์โมโซลุสและพระราชินีอาร์เทมิเซียประทับอยู่ซึ่งนับว่าเป็นสุสานที่มีความสวยงามอลังการเป็นอย่างมากแต่ทว่าก็เป็นที่น่าเสียดายเนื่องจากในช่วงศตวรรษที่ 12-13 แผ่นดินไหวทำให้สุสานแห่งนี้พังทลายลงมาหลงเหลือไว้เพียงซากปรักหักพังเท่านั้นโดยที่ซากสุสานบางส่วนก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นป้อมปราการและบางส่วนก็ถูกนำไปเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ อันดับที่ 4 เทวรูปซุสที่โอลิมเปีย เมื่อพูดถึงเทพเจ้ากรีกโบราณ หลายคนก็น่าจะรู้จักเทพซุสผู้ปกครองเขาโอลิมปัส โดยที่แรกเริ่มเดิมทีได้มีการสร้างตัววิหารขึ้นมาก่อนในช่วง 466-456 ปีก่อนคริสตกาล จากนั้นก็ได้มีการมอบหมายให้ประติมากรชาวกรีกที่มีชื่อว่าฟิดิอัสเข้ามารับหน้าที่ในการสร้างเทวรูปซุสเมื่อราวๆ 435 ปีก่อนคริสตกาล โดยจากตำนานได้กล่าวว่าก่อนที่จะมีการลงมือสร้างนั้นฟิดิอัสได้วิงวอนต่อเทพซุสว่าหากพระองค์อนุญาตให้สร้างเทวรูปนี้ขึ้นมาก็ขอให้พระองค์ส่งสัญญาณบางอย่างมาให้เขาทราบและจากนั้นวิหารแห่งนี้ก็ถูกฟ้าผ่าเขาจึงถือว่าเทพซุสทรงอนุญาตแล้วจากนั้นก็ทำการสร้างเทวรูปนี้ขึ้นมาและมีการตกแต่งด้วยวัสดุล้ำค่าไม่ว่าจะเป็นไม้ที่หายากผ้าไหมทองคำอัญมณีต่างๆและงาช้างโดยเทวรูปนี้มีความสูง 12.4 เมตรและกล่าวกันว่ามีความงดงามอย่างน่าเหลือเชื่อและจากนั้นในเวลาต่อมาชาวโรมันก็ได้เข้ามารุกรานและขนย้ายเทวรูปนี้ไปที่วิหารแห่งใหม่ที่ตั้งอยู่ในเมืองคอนสแตนติโนเปิลในพื้นที่ของอาณาจักรโรมันซึ่งเชื่อกันว่าทั้งเทวรูปและวิหารแห่งนี้ถูกเผาทำลายไปในช่วงศตวรรษที่ 5-6 อันดับที่ 3 วิหารอาร์ทิมิส วิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกเมื่อ 550 ปีก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่ในเมืองเอเฟซัสของกรีก ซึ่งในปัจจุบันคือพื้นที่ของประเทศตุรกี ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพอาร์ทิมิสที่เป็นเทพเจ้าแห่งการล่าสัตว์ ตัววิหารทำขึ้นมาจากหินอ่อน และมีการสร้างเทวรูปของเทพอาร์ทิมิสอยู่ข้างในนั้นด้วย จากนั้นต่อมาเมื่อ 365 ปีก่อนคริสตกาล วิหารแห่งนี้ก็ได้ถูกเผาทำลาย โดยชายที่มีชื่อว่าเฮโรสตาตัส ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาต้องการให้ชื่อของตัวเองถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ และในตำนานยังเล่าอีกว่าในคืนที่เขาจุดไฟเผาวิหารแห่งนี้ มันคือคืนเดียวกันที่อเล็กซานเดอร์มหาราชถือกำเนิดขึ้นมา จากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไป ก็มีการบูรณะวิหารแห่งนี้ขึ้นมาใหม่ โดยเป็นการสร้างขึ้นมาทับพื้นที่เดิม จากนั้นต่อมาในปี 262 เมืองแห่งนี้ก็ถูกชาวโกตบุกเข้าโจมตี และวิหารนี้ก็ถูกทำลาย จากนั้นก็มีการสร้างวิหารขึ้นมาทับที่เดิมอีกครั้ง แล้วก็ถูกทำลายลงไปอีกครั้งเช่นกันในปี 104 ซึ่งก็หลงเหลือไว้เพียงซากมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 2 สวนลอยแห่งบาบิโลน สวนลอยแห่งบาบิโลนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ 600 ปีก่อนคริสตกาล ตั้งอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งก็คือเขตพื้นที่ของประเทศอิรักในปัจจุบัน โดยตามตำนานได้กล่าวไว้ว่าสวนลอยแห่งนี้มีความยิ่งใหญ่อลังการ และมีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมาก สร้างขึ้นมามีความสูง 22 เมตร มีลักษณะเป็นระเบียงอิฐเป็นชั้นๆ เรียงตัวสูงขึ้นไปเป็นขั้นบันได เพิ่มเติมความพิเศษด้วยระบบชักรอกน้ำที่พาน้ำจากแม่น้ำยูเฟรติสขึ้นไปชั้นบนของสวน แล้วปล่อยให้ไหลลงมาตามชั้นต่างๆ โดยเชื่อกันว่าสวนลอยแห่งนี้น่าจะถูกทำลายไปในศตวรรษที่ 1 แต่ถึงอย่างนั้นปัจจุบันก็ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่แน่ชัดเกี่ยวกับการมีอยู่จริงของสวนลอยแห่งนี้ จนกลายเป็นที่ถกเถียงกันว่าสวนลอยที่ว่านี้มีอยู่จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นเพียงแค่ตำนานที่ถูกแต่งขึ้นมาเท่านั้น อันดับที่ 1 มหาพีระมิดแห่งกีซา พีระมิดคูฟู หรือที่รู้จักกันในนามของมหาพีระมิดแห่งกีซา มันคือพีระมิดขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าถูกสร้างขึ้นมาในรัชสมัยของฟาโรห์คูฟู เมื่อ 2584 ถึง 2561 ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ 4,600 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งจุดประสงค์ที่สร้างขึ้นมานั้น ก็เพื่อใช้เป็นสถานที่เก็บพระศพของฟาโรห์คูฟู เพื่อรอให้พระองค์ฟื้นคืนชีพจากความตาย ซึ่งเดิมทีมหาพีระมิดแห่งนี้มีความสูงอยู่ที่ 146.7 เมตร แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ทรุดตัวลง จนในปัจจุบันมีความสูงอยู่ที่ 137 เมตร ซึ่งนอกจากจะมีความยิ่งใหญ่อลังการแล้ว สิ่งที่ทำให้มหาพีระมิดแห่งนี้มีความเป็นที่สุดในบรรดา7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ก็เป็นเพราะว่ามันคือหนึ่งเดียวที่ยังคงเหลือรอดมาจนถึงปัจจุบัน